PAK DANG อัปเดต วันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2026 วันวาเลนไทน์ปีนี้ลิซ่า BLACKPINK มาส่งความรักให้แฟน ๆ ทั่วโลกแบบจัดเต็มเลยค่ะ จากบัญชีทางการ @wearelloud ของ LLOUD บริษัทที่ลิซ่าถือเป็น CEO และก่อตั้งเอง ลิซ่าโพสต์ข้อความสุดหวานว่า “Happy Valentine's Day with love, Lisa” พร้อมแฮชแท็ก #LISA แน่นอน โพสต์นี้มาพร้อมภาพถ่าย 4 ภาพสไตล์ขาวดำสุด aesthetic ลิซ่าปล่อยลุคกามเทพ หรือเทพีคิวปิดเต็มตัวเลยนะคะ มีขนนก ลูกศร หัวใจ และบรรยากาศโรแมนติกแบบมินิมอลแต่หรูมาก ๆ เรียกได้ว่าเป็นคิวปิดตัวแม่ของวงการเคป๊อปชัด ๆ แค่ไม่กี่ชั่วโมงหลังโพสต์ ยอดไลค์พุ่งทะลุ130,000รีโพสต์เกือบ 6,200 วิวทะลุแสนวิวไปแล้ว แฟน ๆ ลิลลี่ทั่วโลกแห่คอมเมนต์แสดงความรักกันเพียบ บางคนบอกกามเทพตัวจริงมาแล้วว้าว บางคนก็สวยจนใจสั่นเลยค่ะ บรรยากาศอบอวลไปด้วยความรักเลย ไม่ใช่แค่นั้น หลังจากโพสต์หลักไม่นาน LLOUD ยังตามด้วยอีกโพสต์สุดฮิตว่า “Girls don't want flowers for Valentine's Day. Girls want Lisa” พร้อมคลิป TikTok สั้นๆ ที่ทำให้แฟน ๆ กรี๊ดกันอีกยกใหญ่ ยอดไลค์ทะลุ150,000ภายในเวลาอันสั้น ปี 2026 นี้ ลิซ่ากำลังมาแรงสุดๆ เลยนะคะ ก่อนหน้านี้เพิ่งได้เป็น Global Ambassador Shiseido กับ Ultimune ออกคอลเลกชัน Kiss Women Spring 2026 ที่เธอลงดีไซน์เอง ยังมี Nike X Skims แล้วยังเป็น Ambassador Amazing Thailand ด้วย เรียกได้ว่าปีนี้ลิซ่าปล่อยของรัวๆ ทั้งงานเพลง งานแฟชั่น งานแบรนด์ และงานท่องเที่ยว ใครที่ยังไม่ได้ดูโพสต์ แนะนำให้ไปส่องที่ @wearelloud บน X หรือ Instagram ลิซ่าของเราคนนี้เลยค่ะ วันวาเลนไทน์นี้ได้ของขวัญจากลิซ่าแบบฟินๆ กันทั้งโลกแล้ว Happy Valentine's Day นะคะทุกคน โดยเฉพาะลิซ่ากับลิลลี่ทุกคน